การเข้ามาของทหารอาสาหรือทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสในกรุงศรีอยุธยานั้นก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธยุทโธปกรณ์และยุทธวิธีในการทำสงครามของอยุธยา ทหารรับจ้างเหล่านี้นำเทคโนโลยีปืนใหญ่อันทรงอานุภาพเข้ามาในดินแดนอุษาคเนย์ พวกเขาเข้ามาเป็นทหารอาสาหรือทหารรับจ้างในกองทัพของกรุงศรีอยุธยาและนำยุทธวิธีการรบแบบใหม่ที่มีทั้งความรุนแรงเด็ดขาดและมุ่งสังหารชีวิตผู้คนให้ได้เป็นจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้จนเกิดคำกล่าวว่าพวกเขารบแบบสกปรกและตั้งใจฆ่า บทบาทของทหารรับจ้างเหล่านี้มีมากจนถึงขั้นที่กรุงศรีอยุธยาต้องมีการชำระตำราพิชัยสงครามขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันหกสิบเอ็ด กันเลยทีเดียววันนี้เราจะไปดูเรื่องราวของทหารอาสาหรือทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสในสมัยกรุงศรีอยุธยากันครับ การเข้ามาของชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวโปรตุเกสในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นมีสาเหตุอย่างน้อยสองประการดังที่บันทึกไว้ในหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์อยุธยาห้าศตวรรษสู่โลกใหม่โดยคริสเบอร์เกอร์และผาสุกพงษ์ไพจิตรซึ่งได้บันทึกไว้ว่า กลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้ครองเมืองต่างแข่งขันกันหาเครื่องมือมาทำสงครามสมัยใหม่นั่นคือเทคโนโลยีดินปืนที่มากับชาวโปรตุเกส และอย่างที่สองคือทหารรับจ้างจากยุโรปเพราะในขณะนั้นมีนักผจญภัยชาวโปรตุเกสและชาติอื่นๆเข้ามาในภูมิภาคอุษาคเนย์เป็นจำนวนมาก ดินปืนที่ใช้กับปืนนั้นแรกเริ่มพัฒนาขึ้นโดยจีนในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ก่อนที่มีการพัฒนาจนกลายเป็นอุตสาหกรรมส่งออกทำให้ดินปืนถูกนำเข้ามาในภูมิภาคอุษาคเนย์เป็นจำนวนมาก ผู้คนทั้งในอยุธยา ล้านนา และหงสาวดีต่างเรียนรู้ที่จะใช้ดินปืนเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ในการทำสงครามก่อนที่ชาวตะวันตกจะเข้ามาเสียอีกเพราะมีการเอ่ยชื่อถึงปืนใหญ่ที่ถูกหลอมด้วยทองแดงที่เมืองเชียงใหม่ในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แต่อาวุธปืนใหญ่สมัยแรกๆนั้นเป็นอาวุธปืนที่ผู้คนในอุษาคเนย์หล่อขึ้นเองส่วนมากมีรูปทรงง่ายๆคล้ายกับหลอดหรือท่อมีระยะยิงที่ไม่ไกลนักขาดความแม่นยำทำให้มีขีดความสามารถในการทำลายล้างไม่สูงมากนัก จนกระทั่งเมื่อชาวยุโรปและชาวตุรกีพัฒนาเทคโนโลยีการหลอมปืนใหญ่ในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นผลสำเร็จ ปืนใหญ่ก็กลายเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กองทัพต่างๆต้องการมีไว้ในครอบครองเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการขยายดินแดนของตน ทำให้ปืนใหญ่เหล่านี้เริ่มเดินทางเข้าสู่ภูมิภาคอุษาคเนย์โดยเฉพาะเมื่อชาวโปรตุเกสส่งคณะทูตจากมาลากาเดินทางมาเยือนกรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งแรกในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบสี่ และในปีพุทธศักราช สองพันหกสิบเอ็ด ทูตโปรตุเกสคณะที่สามก็มาพร้อมกับปืนกระสุนและทหารรับจ้างจำนวนหนึ่ง ซึ่งอาวุธกระสุนและทหารอาสาหรือทหารรับจ้างโปรตุเกสเหล่านี้ ก็กลายเป็นแสนยานุภาพอันเกรียงไกรที่กรุงศรีอยุธยาส่งไปกับกองทัพของตนเพื่อทำสงครามกับล้านนาในสมรภูมิบริเวณหัวเมืองเหนือ ผลจากการเข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ของทหารโปรตุเกสทำให้กษัตริย์อยุธยาทรงตอบแทนด้วยการอนุญาตให้โปรตุเกสมีสิทธิในการทำการค้าขายกับอยุธยาอย่างเป็นล่ำเป็นสัน แม้ก่อนหน้านี้โปรตุเกสจะเคยส่งเรือจากมาลากามาค้าขายกับอยุธยาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่เฟื่องฟูเหมือนต้นทศวรรษที่ สองพันหกสิบ การเข้ามาของทหารรับจ้างโปรตุเกสส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงหลายประการในกองทัพกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชสมัยของสมเด็จพระเชษฐาธิราช หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง พระราชโอรสของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ทรงมีรับสั่งให้ชำระตำราพิชัยสงครามที่มีแต่โบราณเสียใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันหกสิบเอ็ด โดยมีการปรับปรุงรูปแบบการรบโดยการนำอาวุธและยุทธวิธีสมัยใหม่ของโลกตะวันตกเข้ามาใช้ในตำราพิชัยสงครามครั้งนี้ด้วย การเข้ามาของทหารอาสาหรือทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสเริ่มทวีมากขึ้นเรื่อยๆตามความต้องการของอยุธยาและหงสาวดี โดมิงโกเดอซีซัส นักผจญภัยชาวโปรตุเกสผู้เคยมีประวัติในการปล้นเรือสินค้าของเจ้าเมืองตะนาวศรีก่อนที่จะถูกจับได้และไถ่ตัวเองให้พ้นโทษ ก็ได้ขอมาเป็นทหารอาสาให้กับกรุงศรีอยุธยา ไม่ใช่แต่เพียงโดมิงโกเท่านั้นนะครับ หากแต่ยังมีชาวโปรตุเกสอีกจำนวนมากที่ต่างหันมาขุดทองโดยการประกอบอาชีพทหารรับจ้างให้กับเมืองต่างๆในอุษาคเนย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหงสาวดีและอยุธยา ที่ต่างต้องการใช้สงครามเป็นเครื่องมือทั้งในการแผ่ขยายอาณาเขตและการป้องกันตนเอง ชาวโปรตุเกสเหล่านี้ส่วนหนึ่งมีขีดความสามารถในการหลอมปืนใหญ่แบบตะวันตกอันทรงประสิทธิภาพ ที่สำคัญ พวกเขาไม่เพียงแต่รู้เทคโนโลยีในการสร้างปืนใหญ่ได้เท่านั้น หากแต่พวกเขายังถ่ายทอดความรู้ วิชาการ และเทคนิคในการหลอมปืนใหญ่ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงให้กับผู้คนในพื้นที่ได้เรียนรู้ ทำให้ปืนใหญ่ที่ผลิตออกมา มีความทนทาน มีอำนาจการยิงที่รุนแรงและแม่นยำ นอกจากนี้ทหารโปรตุเกสยังฝึกหัดทหารอยุธยาและหงสาวดี ให้มีขีดความสามารถในการยิงปืนใหญ่เพื่อใช้เป็นลูกมือของตน จนอยุธยาและหงสาวดี สามารถจัดตั้งหน่วยทหารปืนใหญ่ของตนเองขึ้นได้ แม้การควบคุมบังคับบัญชา ยังคงต้องพึ่งพาอาศัยทหารอาสา หรือทหารรับจ้างโปรตุเกสและทหารรับจ้างจากชาติตะวันตกอยู่ก็ตาม จะเห็นได้ว่าบทบาทของโปรตุเกสในช่วงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำสงครามของอยุธยาและแว่นแคว้นต่างๆในอุษาคเนย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงทศวรรษที่ สองพันแปดสิบ ที่เฟอร์นาวแมนเดสปินโตหรือปิงตู ซึ่งเป็นชาวโปรตุเกสที่ได้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆในสมัยกรุงศรีอยุธยาไว้มากมายอย่างวิจิตรพิสดาร เขาได้บันทึกไว้ว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชได้ทรงจ้างชาวโปรตุเกสเป็นทหารราชองครักษ์ส่วนพระองค์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาย โดยมีโดมิงโกเดอซีซัสและชาวตุรกีอีกสองคนเป็นผู้บังคับบัญชาเพื่อยกทัพไปโจมตีล้านนา ทหารรับจ้างเหล่านี้มีขีดความสามารถในการใช้อาวุธปืนได้เป็นอย่างดี ปืนเป็นอาวุธใหม่สำหรับกำลังพลของกองทัพกรุงศรีอยุธยาทำให้พวกเขาขาดความชำนาญในการใช้อาวุธชนิดนี้ การที่มีกองทหารรับจ้างหรือทหารอาสาชาวโปรตุเกสในกองทัพอยุธยาได้กลายเป็นแบบอย่างให้เกิดกองทหารฝรั่งประจำการในกองทัพในเวลาต่อมา ดังที่ปรากฏในพระอัยการศักดินาทหารในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ระบุว่า มีกองทหารฝรั่งแม่นปืนและกรมเกณฑ์หัดอย่างฝรั่งอยู่ด้วย การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของกรุงศรีอยุธยาพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ดังปรากฏในบันทึกของชาวโปรตุเกสผู้เดินทางมาเยือนกรุงศรีอยุธยาในช่วงทศวรรษที่ สองพันห้าสิบ ได้เอ่ยถึงความแตกต่างในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของอยุธยาก่อนหน้านี้ว่าอยุธยามีเพียงปืนใหญ่ไม่กี่กระบอกและไม่มีขีดความสามารถในการผลิตปืนใหญ่ที่ทรงอานุภาพแบบตะวันตกใช้เองได้เลย แต่ครั้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ดิโอกู ดือกูตู บันทึกว่าอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิมีความก้าวหน้าในการผลิตปืนใหญ่แบบตะวันตกเป็นอย่างมาก โดยพระองค์ทรงมีพระบัญชาให้หลอมปืนใหญ่สำริดขึ้นหลายกระบอก เพราะทรงมีช่างฝีมือเป็นจำนวนมากและมีวัตถุดิบคือทองแดงเป็นจำนวนมากที่ได้มาจากประเทศจีนทุกปี กล่าวกันว่าณเวลานั้นอยุธยาอาจมีปืนใหญ่ประจำการอยู่บนกำแพงเมืองมากถึง สี่พัน กระบอก ในขณะที่พระโรมันคาทอลิกชาวโปรตุเกสบันทึกไว้ว่าในช่วงทศวรรษที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ หรือในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นอยุธยาอาจมีปืนใหญ่ประจำการอยู่บนกำแพงประมาณ แปดร้อย กระบอก แม้จำนวนจะดูแตกต่างกันแต่ก็เป็นสิ่งที่บ่งชี้ให้เห็นว่ากรุงศรีอยุธยามีอาวุธปืนใหญ่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากอีกทั้งอยุธยายังมีขีดความสามารถในการหลอมปืนใหญ่แบบตะวันตกขึ้นได้ด้วยตนเอง จากหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์อยุธยาห้าศตวรรษสู่โลกใหม่บันทึกไว้ว่า ชาวโปรตุเกสไม่เพียงแต่นำอาวุธร้ายแรงใหม่ๆเข้ามาในอุษาคเนย์เท่านั้นหากแต่ยังนำเอาวิธีการทำสงครามแบบนักฆ่ามืออาชีพเข้ามาด้วยพวกเขาทำการรบในทุกรูปแบบเพื่อมุ่งสังหารข้าศึกให้ได้เป็นจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม หรือที่อาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรเรียกยุทธวิธีแบบนี้ว่า รบแบบสกปรกและตั้งใจฆ่าดังนั้นยอดความสูญเสียของทหารที่บาดเจ็บเสียชีวิตจากการรบในสงครามแต่ละครั้งจึงพุ่งทวีสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่ากลัว จากบันทึกของปิงตูระบุว่าเมื่อครั้งที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ยกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาในปี สองพันเก้าสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดินั้นกองทัพหงสาวดีต้องสูญเสียไพร่พลไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยทีเดียว ชาวโปรตุเกสไม่ได้มีส่วนแต่เพียงการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์และยุทธวิธีในการรบเท่านั้นหากแต่ยังมีบทบาทอย่างมากในการนำเทคโนโลยีการสร้างป้อมปราการแบบตะวันตกมาใช้ในกรุงศรีอยุธยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ทรงมีรับสั่งให้สร้างกำแพงเมืองและป้อมปราการด้วยอิฐอย่างมั่นคงตามแบบชาวตะวันตกเพื่อป้องกันการรุกรานจากหงสาวดี ชาวโปรตุเกสก็มีส่วนอย่างมากในการสร้างป้อมปราการต่างๆดังกล่าวรอบกรุงศรีอยุธยาด้วยเช่นกัน อาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรบันทึกไว้ว่า ก่อนหน้านี้แทบไม่เคยมีใครคิดจะมาโจมตีกรุงศรีอยุธยามาก่อนเลย ดังนั้นกำแพงเมืองและการป้องกันข้าศึกในช่วงแรกก่อนรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงมีความแข็งแกร่งไม่เพียงพอที่จะรับศึกใหญ่จากการรุกรานของพระเจ้าตะเบงเชเวตี้ซึ่งปินโตหรือปิงตูชาวโปรตุเกสได้บันทึกเหตุการณ์ไว้โดยได้ประมาณการกำลังพลของกองทัพหงสาวดีในศึกครั้งนั้นว่าพระเจ้าตะเบงเชเวตี้ยกไพร่พลมาโดยมีกำลังพลถึง แปดแสน คน มีทหารรับจ้างต่างชาติถึง หนึ่งแสน คน ทหารม้า สี่หมื่น คน ช้าง ห้าพัน เชือก ปืนใหญ่ หนึ่งพัน กระบอก แม้ตัวเลขของปิงตูจะดูวิจิตรพิสดารมากเกินความจริงอยู่เสมอ แต่ก็เป็นสิ่งที่บ่งชี้ให้เห็นว่ากองทัพหงสาวดีในครั้งนั้นคงมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากเลยทีเดียว ปิงตูยังบันทึกเอาไว้ว่าอยุธยารอดจากศึกพระเจ้าตะเบงเชเวตี้ในครั้งนั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะความเชี่ยวชาญของทหารอาสาต่างชาติ ซึ่งก็รวมทั้งชาวโปรตุเกสด้วยที่ไม่ยอมรับสินบนให้แปรพักไปเข้ากับฝ่ายพม่า ปิงตูบันทึกถึงทหารรับจ้างชาวชวาที่บ้าคลั่งประมาณ สามพัน นายที่ทำการรบราฆ่าฟันกับทหารรับจ้างจากตุรกีที่อยู่ฝ่ายพม่าซึ่งกำลังปีนกำแพงเมืองอยุธยาเข้ามา การรบเป็นไปอย่างดุเดือด จนปรากฏชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์ขาดเป็นชิ้นๆเกลื่อนกลาดเต็มสมรภูมิไปหมด กรุงศรีอยุธยาไม่แตกจากการเข้าตีของพระเจ้าตะเบงเชเวตี้ก็จริงแต่ปิงตูบันทึกไว้ว่าไพร่พลของอยุธยาได้สละชีพเป็นเบื่อลานกว้างในเมืองเต็มไปด้วยกองซากศพเลือดนองดังสายน้ำ นอกจากการรบราฆ่าฟันที่ดุเดือดจนกำลังพลของทั้งสองฝ่ายต่างสูญเสียไปเป็นจำนวนมากดังกล่าวแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งที่พระเจ้าตะเบงเชเวตี้ยุติการล้อมกรุงศรีอยุธยาในครั้งนี้ก็เพราะพระองค์ทรงทราบข่าวว่าเกิดการกบฏที่หงสาวดีนั่นเอง ในช่วงทศวรรษที่ สองพันแปดสิบ เป็นช่วงที่อยุธยามีทหารรับจ้างเข้ามาประจำการในกองทัพเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับหงสาวดี ทหารรับจ้างนั้นไม่ได้มีแต่ชาวโปรตุเกสหากแต่ยังมีชนชาติอื่นร่วมเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก ปิงตูบันทึกไว้ว่าทหารรับจ้างจากชาติต่างๆในกองทัพอยุธยามีประมาณ เจ็ดหมื่น นายหรือประมาณหนึ่งในหกของกองทัพอยุธยาเลยทีเดียว ทหารรับจ้างที่ต่างมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาและหงสาวดีนั้น ก็เนื่องมาจากสงครามเริ่มขยายตัวมากขึ้น อาชีพทหารอาสาหรือทหารรับจ้างกลายเป็นแหล่งรายได้สำหรับผู้คนในภูมิภาคต่างๆพวกเขามีทั้งชาวลูซอนหรือฟิลิปปินส์ในปัจจุบัน ผู้คนมาจากบอร์เนียวมีชาวจามชาวชวาชาวตุรกีและจากภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกทหารรับจ้างจากโปรตุเกสไม่ได้มีเป้าหมายอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเท่านั้นอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรบันทึกไว้ว่าทหารโปรตุเกสที่เข้าร่วมกับกองทัพหงสาวดีดูจะมีบทบาทมากกว่าทหารในกรุงศรีอยุธยาเพราะที่หงสาวดีนั้นทหารโปรตุเกสมีส่วนในการสร้างแสนยานุภาพให้กับกองทัพหงสาวดีเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปีพุทธศักราช สองพัน หกสิบสอง ที่โปรตุเกสได้สร้างโกดังสินค้าขึ้นที่เมืองมอละแมงเพื่อใช้เป็นจุดกว้านซื้อข้าวก่อนที่จะส่งต่อไปยังมาลากาช่วงนี้เองกษัตริย์ของหงสาวดีส่งซื้ออาวุธและจ้างผู้เชี่ยวชาญจากโปรตุเกสเช่นดิโอกูโซอาริสเดเมลูขุนนางผู้ซึ่งเคยเป็นอาชญากรฆ่าคนตายมามากมายทั้งในยุโรปและอินเดียรวมทั้งยังเคยเป็นโจรสลัดปล้นฆ่าผู้คนมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำให้เข้ามาเป็นเจ้าเมืองของหงสาวดี เดเมลูได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บังคับหน่วยทหารปืนใหญ่ของหงสาวดีในการทลายกำแพงเมืองมอตมะในปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบสาม และยังเป็นผู้บังคับบัญชาของทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสที่เข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยาในสงครามปี สองพันเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นศึกที่เราต้องสูญเสียสมเด็จพระสุริโยไทย กล่าวกันว่าการล้อมกรุงศรีอยุธยาของพม่าในครั้งนั้นมีการใช้ยุทโธปกรณ์ทางทหารที่แยบคายตลอดจนใช้สิ่งประดิษฐ์คิดค้นโดยวิศวกรชาวกรีกที่หงสาวดีจ้างมา ส่วนสนนราคาค่าจ้างเหล่าทหารอาสาโปรตุเกสนั้นมีบันทึกไว้ว่าหงสาวดีจ่ายค่าจ้างให้กับเหล่าทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสอย่างเดอเมลูสูงกว่าที่อยุธยาจ่ายให้กับเดอซีซัสถึงสิบเท่าเลยทีเดียวอีกทั้งหงสาวดียังได้ปูนบำเหน็จยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับเหล่าทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสอย่างไม่อั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของเดอเมลูนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นถึงเจ้าเมืองเลยทีเดียว จึงอาจกล่าวได้ว่าชาวโปรตุเกสมีบทบาทอย่างมากในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์และศักยภาพในการทำสงครามของทั้งหงสาวดีและอยุธยา ไม่แต่เฉพาะปืนใหญ่เท่านั้นเมื่อมีการพัฒนาปืนคาบศิลาที่มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นในยุโรป หงสาวดีก็ได้สั่งซื้อปืนคาบศิลาเหล่านั้นเข้ามาใช้ประจำการและดูเหมือนจะสั่งซื้อเข้ามามากกว่าอยุธยาเสียอีกปิงตูประมาณการว่าในรัชสมัยของพระเจ้าบูเรงนองที่ยกทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยาในช่วงปี สองพันหนึ่งร้อยหก หรือสงครามช้างเผือกนั้น มีทหารโปรตุเกสที่ใช้อาวุธปืนคาบศิลาประจำการอยู่ในกองทัพหงสาวดีประมาณ หนึ่งพัน นายพร้อมด้วยปืนใหญ่อีกประมาณ หนึ่งพัน กระบอกและมีทหารของหงสาวดีใช้ปืนคาบศิลาอีกถึง หกหมื่น นาย ในขณะที่ทหารรับจ้างชาวตะวันตกอีกคนหนึ่งคือซีซ่าเฟเดริกประมาณการว่าหงสาวดีอาจมีกำลังทหารที่ใช้ปืนคาบศิลาเป็นจำนวนสูงถึง แปดหมื่น นายและยังมีทหารปืนใหญ่อีกเป็นจำนวนมากด้วย จากการที่ชาวโปรตุเกสอาสาเข้ามาร่วมรบในสงครามจนมีส่วนอย่างมากในชัยชนะของกรุงศรีอยุธยานั้นชาวโปรตุเกสเหล่านี้จึงได้รับพระราชทานที่ดินให้สร้างที่อยู่อาศัยเป็นชุมชนขึ้นนอกเกาะเมืองอยุธยา ชุมชนนี้อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านทิศตะวันตกมีคูน้ำเป็นขอบเขตทางด้านทิศตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้ บริเวณศูนย์กลางของชุมชนเป็นที่ตั้งของโบสถ์ซานโดมิงโกซึ่งเป็นโบสถ์หลังแรกที่สร้างขึ้นในชุมชนของชาวโปรตุเกสอยู่บริเวณเกือบกึ่งกลางหมู่บ้านชุมชนชาวโปรตุเกสซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่และมีความสำคัญต่อกรุงศรีอยุธยาดังจะเห็นได้จากบันทึกของชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามามักจะกล่าวถึงหมู่บ้านชาวโปรตุเกสซึ่งมีประชากรที่เป็นลูกครึ่งผสมชาวพื้นเมืองอาศัยอยู่รวมกันประมาณ สองพัน ถึง สามพัน คน ชุมชนนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปี สองพันสามร้อยสิบ และถูกเผาทำลายไป เช่นเดียวกับชาวโปรตุเกสที่อาศัยอยู่ในชุมชนนี้ได้พากันอพยพหนีภัยสงครามออกจากกรุงศรีอยุธยาไปตั้งชุมชนขึ้นใหม่ที่กรุงธนบุรีและกรุงเทพและอยู่อาศัยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน การใช้กองทหารอาสาชาวโปรตุเกสมีปรากฏต่อมาจนถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชดังที่ปรากฏในจดหมายเหตุของเซเบเร่ที่บันทึกเอาไว้ว่าคณะทูตของฝรั่งเศสที่เดินทางมาถึงเมืองบางกอกก็ได้พบกับทหารกองกิตยศที่ไปต้อนรับอยู่และก็เป็นทหารโปรตุเกสหนึ่งกองอยู่แถวหน้าและถัดมาจึงเป็นแถวทหารของไทย เซเบเร่ยังบันทึกไว้อีกตอนหนึ่งว่าคอนสแตนตินฟอนคอนหรือเจ้าพระยาวิชาเยนได้ส่งทหารโปรตุเกสมียศสูงคนหนึ่งมาอยู่ด้วยกับกองทหารฝรั่งเศสเพื่อช่วยดูแลความเรียบร้อยในระหว่างที่ทหารฝรั่งเศสพักอยู่ที่เมืองบางกอก จึงอาจกล่าวได้ว่าทหารอาสาหรือทหารรับจ้างชาวโปรตุเกสนั้นน่าจะประจำการอยู่ในกองทัพกรุงศรีอยุธยามาอย่างต่อเนื่องจนถึงการเสียกรุงครั้งที่สองในปี สองพันสามร้อยสิบ นั่นเอง